อาจ้า เจอกันอีกแล้วนะคะ กับยายแสงเด้อค่ะ มื้อนี้เหมือนเดิมนะคะ ยายแสงก็คิดฮอดแฟนคลับ เอฟ ซี นะคะ มื้อนี้ทั้งมื้อก็โอ้ยยังบ่มีเวลามาเว้ากับแฟนคลับ เอฟ ซี ผู้น่ารัก อ่า ทุกคู่ทุกคนเลยหักก็ว่างนะจ๊ะ พาหลานไปธุระค่ะ อืม ต้องเลี้ยงหลานก็จั่งซี้ล่ะเนาะ คนมีหลานเนาะ ข้อยก็เชื่อว่าพ่อแม่แฟนคลับ เอฟ ซี ผู้มีหลานเพิ่นก็สิยากคือกันกับข้อยนี่ล่ะ ข้อยก็เชื่ออยู่ดอกค่ะ อ่า เพราะว่าบ่ อืม บ่เลี้ยงก็บ่ได้เนาะ หลานเนาะ เราก็ต้องเลี้ยงต้องรักน่ะ ก็คือเรารักศิลปินนี่แหละค่ะ คือรักศิลปินแต่ละที่เราชอบศิลปินแต่ละมื้อแต่ละวันถ้าเราบ่ได้เบิ่งบ่ได้ติดตามนี่ เราก็ โอ้ย มีจิตใจเป็นกังวล มีจิตใจเป็นห่วงเนาะค่ะ อ่า ข้อยก็เชื่อว่าพ่อแม่แฟนคลับ เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนนี่ก็เป็นห่วงอยากรู้อยากเห็นคือกันกับข้อยนี่ล่ะ ข้อยนี่เป็นคนก็อยากรู้อยากเห็นว่าศิลปินผู้ที่เรารักผู้ที่เรา อ่า ติดตามอยู่นี่ไปทางใดเฮ็ดอิหยังเนาะ อ่า มื้อนี้ก็บ่เว้าฮอดไผดอกค่ะ เว้าฮอดน้องแอนอรดีของเรา น้องบอยศิริชัยของเรา แล้วก็รู้ แล้วก็พระเอกที่เข้ามาฝากตัวใหม่ อ่า อย่างน้องอาร์มวุฒิชัยจั่งซี้นะคะ โอ้ย เราก็เนาะ เราก็อยากเว้าฮอดเพิ่น เราก็อยากเว้าฮอด อ่า นี่เนาะ บอสบอยของเราก็เนาะ โอ้ย เป็นผู้ที่ใจดี เป็นผู้มีจิตจิตใจดีเนาะ อ่า จิตใจงดงาม บ่ว่าอั่นผู้ใดสิเข้ามาสมัครมาอยู่นำ ต้อนรับเป็นอย่างดีหมดซุผู้ซุคน นี่ล่ะ นี่คนมันดีเนาะ เฮ็ดอันใดก็ อ่า เป็นไปทางใดก็ถึงมีแต่คนรักคนหอม มีแต่คนชื่นชม นี่ล่ะ เพราะความดีของเพิ่นทั้งคู่ นี่ล่ะ ความดีนี่ มันตกน้ำบ่ไหลตกไฟบ่ไหม้เดะ แม่นบ่พี่น้อง พี่น้องก็คิดว่าคือข้อยอยู่ดอกเนาะ อ่า พอดีก็เห็นน้องอามเนาะ วุฒิชัยเพิ่นโพสต์ ผมขอกราบขอบพระคุณความเมตตาและโอกาสจากท่านผู้บริหารบ้านหลังใหญ่หมอลำใจเกินร้อยด้วยนะคะผม ฝากอาร์มวุฒิชัยใจเกินร้อยไว้ในใจของพ่อแม่พี่น้องรักและเอ็นดูติดตามเชียร์วัวน้อยตัวด้วยนะครับผม โอ้ย ถ้ามาอยู่ในใจเกินร้อยแล้วค่ะ แฟนคลับ เอฟ ซี ใจเกินร้อยนี่ฮักหมดค่ะฮักหมดฮักบ่ว่าถ้าผู้ใดพระเอกคนใดเข้ามาอยู่ในใจเกินร้อยนี่ แฟนคลับ เอฟ ซี นี่ฮักทั้งนั้นติดตามทั้งนั้นบ่ต้องห่วงค่ะ ติดตามเบิ่งติดตามชมตลอดค่ะ นี่ล่ะ เพราะว่าใจเกินร้อยนี่มันอยู่ในจิตใจมันอยู่ในสายเลือดของแฟนคลับ เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนแยงยายแสงนี่ก็อยู่ในจิตใจอยู่ค่ะ อยู่ในสายเลือดค่ะ แต่ละมื้อนี่นะ ถ้าบ่ได้เว้าฮอดบ่ได้เว้าถึงนี่ อยู่บ่ได้ดอกค่ะบ่ได้ไปติดตามเบิ่งว่ามื้อนี้บอสบอยไปทางใดซ้อแอนไปทางใดนี่ ถ้าบ่ได้ไปตามเบิ่งนี่อยู่บ่ได้ค่ะ นี่ล่ะ ความน่ารักของทั้งคู่ ความสวยความหล่อของทั้งคู่ ความดีของทั้งคู่เฮ็ดให้เราอยากติดตามเฮ็ดให้เราอยากติดชมผลงานอยู่ตลอดเวลาบ่ว่าสิไปทำการแสดงอยู่ไสอ่าใจเกินร้อยไปทำการแสดงอยู่ไสแอนอรดีแบนด์จะไปทำการแสดงอยู่ไสเราก็ต้องติดตามเราก็ต้องตามเบิ่งเนาะอ่าไปไกลแค่ใดเราก็ต้องตามเบิ่งเด้อค่ะต้องไปส่องเบิ่งต้องไปรู้ไปเห็นว่ามื้อนี้เฮ็ดหยังมื้อนี้ไปทางใดพอดีแฮ่งเห็นพระเอกสุดหล่อเข้ามาร่วมอยู่ด้วยสมัครอยู่ด้วยนี่เราแฮ่งชอบค่ะเราแฮ่งมักค่ะ น้องอาร์มวุฒิชัยของเรานี่โอ้แฮ่งเป็นผู้ที่น่ารักเป็นผู้ที่น่าชื่นชมเนาะโอ้ยแล้วก็เป็นคนที่น่ารักเฮ็ดให้เราแบบอยากเข้าใกล้อยากเบิ่งนี่ล่ะเพิ่นก็มาได้มาโพสต์มาขอบคุณขอบหยังกับบอสบอยศิริชัยอ่ามื้อนี้ก็บางคนก็คอมเมนต์เข้ามาว่าเชียร์อยู่ค่ะอ่ายินดีด้วยจ้ะติดตามจ้าหุ่นเด้เพิ่นว่าติดตามอยู่ตลอดที่มาร้องเมื่อก่อนนั้นติด ติอยู่แต่ติรออยู่ค่ะรอรอติดตามอยู่ค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านใจเกินร้อยค่ะพุ่นมีแต่คนโอ้คักเนาะเจ้าจะบอกพี่บาสเจ้านอกใจ อย่างประมาณนี้มีแต่คนต้องการติดตามอ่าใจต้องการติดตามอาร์มวุฒิชัยใจเกินร้อยกันทั้งนั้นบ่ต้องห่วงทุกคนต้องการติดตามต้องการดูแลต้องการให้กำลังใจน้องอาร์มน้องอาร์มวุฒิชัยใจเกินร้อยตลอดทุก ทุกกิริยาบถทุกอันนี้ได้บางคนเพิ่นก็บอกว่าได้ฟังแล้วเสียงดีคักร้องอยู่อำเภอเกษตรวิสัยร้อยเอ็ดค่ะรับ เลยจ้าบอสซอมักน้ำยูจ้าพุ่นบางคนเพิ่นก็บอกว่าให้บอสให้ซ้อให้บอสบอยให้ซ้อแอนนั่นฟ้าวรับโดดเพราะว่าเพิ่นได้ฟังเสียงแล้วเพิ่นชอบเพิ่นว่าม่วนร้องเพลงดีร้องเพลงเพราะอ่าแล้วก็หล่อค่ะบางคนนี่นะน่ารักค่ะ มาอยู่นานๆนะคะหัวหน้าวงใจดีใจบุญมากทั้งสองคนรักลูกวงดูแลดีมากค่ะแมนอิหลีค่ะบอสบอยกับซ้อแอนนี่รักลูกน้องดีมากๆดูแลลูกน้องนี่เป็นอย่างดีค่ะถึงเวลาเอ่อ เทศกาลอีหยังบอสบอยซ้อแอนนี่ก็แจกทิปค่ะอีหลีค่ะข้อยเห็นเต็มเต็มเลยค่ะข้อยติดตามอยู่ตลอดค่ะใจดีอีหลีมีจิตใจเมตตาอีหลีถ้าผู้ใดเข้ามาอยู่ใจเกินร้อยนี่ไม่มีผิดหวังค่ะไม่มีผิดหวังมีแต่สมหวังค่ะชีวิตสมหวังทุกเรื่องราวทุก ทุกกะทุกการตลอดการตลอดเวลานั่นแหละเพราะว่า บอสบอยซ้อแอนนี่เป็นคนที่นิสัยยุดเยี่ยมมากเมตตามากเอามื้อนี้ยายแสงก็มีข่าวสารมาเว้าสู่แฟนคลับ เอฟ ซี ฟังซ้ำนี่ละโอกาสหน้าก็สิมาเว้าสู่ฟังใหม่เด้อจ้ะจั่งใดก็ติดตามพระเอก เอ่อใหม่ของใจเกินร้อยเฮาเด้อค่ะอาร์มวุฒิชัยนะคะมื้อนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อนเด้อจ้ะสวัสดีจ้า